สวัสดีค่ะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ หากใครทราบเวลาเกิดแล้วก็อยากรู้ลัคนาให้เสิร์ชที่ Google เขาจะมีตารางมีชาร์ตบอกไว้ให้ละเอียดเลย แล้วก็การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นหากอยากดูดวงส่วนตัว ปันลงลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ด้านล่างให้นะคะ อ่ะมาเรามา ดูกัน อ่า สำหรับชาวกรกฎนะ เดี๋ยวปันเปิดไพ่ก่อนนะคะ สาม สามไม้เท้า เก้าเหรียญ เดี๋ยวนะไพ่มันสับ สิบไม้เท้า ควีนถือไม้เท้า คุณเหมือนเป็นแบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อสู้ ยืนหยัดมา ด้วยตัวเองมาตลอด เป็นคนที่ทำตามความฝัน ทำตามแรงบันดาลใจของตัวเอง เป็นคนที่มี passion มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยนะ สิบดาบที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องแบบ เรื่องหนักๆอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นความว้าวุ่น มันเป็นความแบบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถาโถมเข้ามา แต่คุณก็ยังต้องยืนหยัดอยู่ บางทีมันแบบ มันจุกๆ มันเหนื่อย มันแต่พูดออกมาหรือแสดงออกมาให้ใครรับรู้ไม่ค่อยได้เลย ในบางคนเพิ่งหายป่วยจากโควิดด้วยก็ได้นะคะ หรือแบบว่า แต่ก่อนก่อนหน้าอาจที่จะแบบ คล้ายๆในในบางทีอ่ะคุณพยายามต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องพยายามจิตใจเข้มแข็งทั้งที่ในใจมันมันไม่ไหวแล้วอ่ะนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาเลย เพราะว่าในตัวคุณตอนนี้คุณมองเห็นอนาคตมากขึ้น หรือมองเห็นความสำเร็จมองเห็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้น คล้ายๆกับคนที่แบบ อืม ทุกอย่างมันเหมือนเป็นช่วงรีเซ็ตชีวิตก็ได้ค่ะนะในตอนนี้ตัวคุณเองอาจที่จะแบบว่า คุณเป็นคนพูดจริงทำจริงเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่ชัดเจนต่อทุกอย่างที่คุณเลือกที่คุณตัดสินใจนะคะปันมองว่า หลายอย่างอะถ้าเกิดในตอนนี้คุณทำธุรกิจส่วนตัวอยู่อะมันกำลังจะค่อยๆประสบความสำเร็จนะมันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่แบบ <coughs> น่าภูมิใจในระดับหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะปันจะบอกว่า คุณเองเหมือนแบกรับภาระต่างๆอะไรมากมายบางคนมีหนี้สินหรือบางคนแบบว่า เฮ้ยมันรายจ่ายต่อเดือนนะคะค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะอยู่งานใหญ่งานหนักเข้ามา ภาระหน้าที่รับผิดชอบ นะแล้วก็แต่ตัวคุณเองคล้ายๆกับคนที่เหมือนทำงานหามรุ่งหามค่ำด้วยอ่ะอืมคุณเป็นคนที่สู้งานเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงคือคุณคิดว่าเออมีงานก็ดีกว่าไม่มีเงินเหมือนปลอบใจตัวเองไว้ด้วยนะแล้วก็ปันมองว่าตัวคุณเองอ่ะ เก้าเหรียญเอาจริงๆอาจบางคนนะ ทำงานจนไม่มีเวลาใช้เงินอ่ะมันก็เลยทำให้คุณแบบ เฮ้ยบางทีฉันก็อยากใช้เงินบ้างปะ เออถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินปันมองว่าตัวคุณเองอ่ะ อืม คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะถ้าเกิดคุณยิ่งอารมณ์ดีนะเงินคุณอะจะยิ่งเข้ามา อ่า แต่ปันมองว่าถึงคุณเหนื่อยยังไงอะสภาพแวดล้อมหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณอะถ้าคุณมองเห็นความสุขในนั้นอะมันมีอยู่นะ อ่ะมาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎ จะเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤษภาสองห้าหกห้า Strength แล้วก็อะไร อ่าสี่ถ้วยโอ้งานล้นตัวจริงๆนะ Justice หนึ่งไม้เท้าคุณคุณอยากทำงานที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยไหม The Wheel of Fortune โชคชะตามาเคาะประตู บ้านของคุณแล้ว ถ้าจากตามไพ่ทาโร่นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปันหยิบไพ่พรมยาเอ้ยขอโทษค่ะเรียกผิดทุกทีเลยยานโลกกับไพ่พระพิฆเนศแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดทีหลัง ปันจะบอกว่าในสถานการณ์ตัวทั่วไปอะค่ะ เอาอย่างนี้บอกนิดนึงใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงเสี่ยงลาภแต่อันนี้อยู่ที่บุญวาสนาด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ แล้วก็ในสถานการณ์ทั่วไป ปันมองว่า ในระยะนี้ในเดือนพฤษภาอาจที่จะมีปัญหาอุปสรรคหรือภาระภาระหนักหน่วงเข้ามาบ้าง ให้ได้ฝ่าฟันนะคะด้วยความเหนื่อยยากไปสักระยะหนึ่งพอเป็นสีสันในชีวิต พอสถานการณ์คลี่คลายเข้าที่เข้าทางดีแล้วเนี่ยก็ หายใจได้โล่งขึ้นนะไม่ความหนักความเหนื่อยไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดนะคะช่วงปัญหาเข้ามาอ่ะก็แก้ไขก็ค่อยๆใจเย็นๆสะสางไป ในบางครั้งอะค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยช่วงเดือนพฤษภาในช่วงต้นเดือนก็ได้ จะเป็นช่วงที่ยากจะหลีกเลี่ยงไปได้มีมีแต่ต้องตั้งหลักให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆนะคะอย่างสง่างามด้วยสติปัญญา นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณเป็นคนสู้ไม่ถอยอีกแล้วอันนี้คือนับถือน้ำใจชาวกรกฎเลยอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้คุณใจเย็นๆยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาไม่ใช่ว่ายอมแพ้นะแต่คือโอเค อย่างที่ปันบอก มีงานดีกว่าเราตกงานนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามา หาเรื่องหาเรื่องให้อารมณ์ร้อนหาเรื่องให้สติแตก พยายามท่องคำว่าสัมมาอรหังจริงๆ ท่องไว้ในใจท่องท่องท่องหรือพุทโธหรือสูดหายใจเข้าลึกๆอะไรก็ได้ที่ทำให้เราใจเย็นอ่ะอย่าไปท้าชนหรืออย่าไปชนกับเขาเพราะว่ามีสิทธิ์ที่เราจะแพ้ได้เพราะตัวคุณก็เป็น ธาตุไฟก็มีอยู่ในตัวเหมือนกันถึงคุณจะแบบ เพราะว่าไฟปันเห็นตั้งแต่ราชินีถึงไม้เท้าถึงคุณไม่ได้เกิดธาตุไฟใน แต่ปันมองว่า ความอารมณ์ร้อนอ่ะมันจะมีอยู่เพราะว่าหนึ่งความเหนื่อย ความที่แบบเฮ้ยภาระก็หนักอยู่แล้วนึกออกใช่ปะคนเรามันก็จะมีแบบภาวะความแบบอารมณ์ร้อนเข้ามาได้นะคะเอ่อปานจะบอกว่าอาจที่จะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะตัวคุณน่ะ มันเหมือนแค่โฟกัสกับกับงานกับการหาเงินก็เหนื่อยพออยู่แล้วในบางครั้งคุณอาจละเลย สนใจ ในคนรอบข้างไปด้วยก็ได้นะคะเหมือนไม่ค่อย มีความพึงพอใจในบางแง่มุมของชีวิตแต่ถ้าแต่ถ้าคุณมองในสิ่งที่คุณมีอยู่ปันถึงบอกว่าคุณจะพอใจมากๆนะ แล้วก็ ทีเนี้ยปันจะบอกว่า ในในเรื่องของคุณอาจที่จะได้รับงานอะมอบหมายงานได้รับงาน เพราะว่าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเห็นในความสามารถของตัวคุณเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นผู้หญิงถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายแหละคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความแกร่งนะคะ สู้งานหนักเอาเบาสู้มีภาระหน้าที่มากมายต้องดูแลรับผิดชอบ แต่ปันมองว่า คุณสามารถบริหารจัดการได้ดีแม้มีปัญหาให้ต้องแก้ไขทำให้รู้สึกเหนื่อยบ้างแต่ก็ฝ่าฟันไปได้ตลอดรอดฝั่งอะ พูดง่ายๆว่าคือคุณเอาอยู่นะด้วยสติปัญญาและพลังมหาศาลของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย โอเคมันเหนื่อยมันหนักแหละแต่ปันมองว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณจะ ทำสำเร็จจนได้นะคะส่วนใคร น้องๆนักศึกษาใครเรียนอยู่ อาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักพอสมควรถึงจะท้อและอยากถอยแต่ก็ทำไม่ได้ อาการตอนนี้ดู อย่าเพิ่งหมดเรี่ยวแรงไปอ่ะเพราะว่าสถานการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ได้เลวร้ายอะไรนักหนาอย่าเพิ่งรีบฝ่ออย่าเพิ่งท้อ ขอเพียงแต่แบบตั้งหลักให้ดีอะค่ะลุยลูกเดียว อย่างไม่มีข้อแงข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขแล้วทุกอย่างจะดีเองส่วนในเรื่องของการเงิน อ่ะโอเคอ่ะที่จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างนะคะ แต่ปันจะบอกว่าคุณต้องประคับประคองให้ดีรายจ่ายเข้ามามาก รายรับเข้ามาแค่ไหนก็เหมือนจ่ายไปแค่นั้นน่ะ ถ้าให้มองในแง่ดีก็ดีกว่าเราไม่มีจะจ่ายนะอย่าเพิ่งท้อถอยสถานการณ์แบบนี้จะเป็นอยู่ช่วงเดียวถ้าคุณอึดและใช้สติปัญญาแก้ปัญหาจนวิกฤตผ่านพ้นไปได้คุณจะเงยหน้าขึ้นได้อีกครั้งอย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเครียดแล้วเครียดอีกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปันจะบอกว่าอุ๊ย เดี๋ยวนะหนึ่งไม้เท้า ตัวคุณเองเหมือนในบางคนนะจะมีการ เริ่มทำอะไรใหม่ๆอืมถ้าในบางคนทำกิจการส่วนตัวมันมองว่าความสำเร็จอะมันมาแหละมันมาจากความเพียรพยายามความสู้ของคุณเนี่ย เอ่อ อาจมีการเริ่มงานใหม่เข้ามาโครงการใหม่เข้ามาได้งานใหม่รวมทั้งถ้าเกิดใครจะเริ่มกิจการส่วนตัวเนี่ย ให้เชื่อมือให้เชื่อตัวเองไว้นะคะสำเร็จแน่นอนก็อาจมีการขยับขยายใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ อีกในหนึ่งปันจะบอกว่า ขอให้คุณน่ะแสดงฝีมือแสดงศักยภาพของตัวเองอ่ะให้โดดเด่นนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคุณเป็นคนทะเยอทะยานระดับหนึ่งคือกระตือรือร้นไฟแรงอ่ะความสามารถเหลือเฟือจะทำงานอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนะในในเดือนพฤษภาแต่ปันจะบอกว่าคือต้องสู้อ่ะต้องต้องไฟหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปันจะบอกว่าพอ The Wheel of Fortune ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง บทสรุปให้กับ ตัวคุณเนี่ย อืม จากใบแรกจะเป็น Strength ทุกอย่าง ยิ่งคุณหาพยายามมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้มากเท่านั้น คล้ายๆกับ ไม่ว่าชีวิตคุณจะสะบักสะบอมขนาดไหนอะหรือชีวิตดีลอยลำมาโดยตลอด ถ้าก่อนหน้านี้ ชะตาชีวิตอาภัพอับโชค ตอนนี้กำลังจะพลิกฟื้นดีขึ้นเรื่อยๆ โอกาสของความสำเร็จสมหวังกำลังมาเยือน ความใฝ่ฝันที่คุณฝันไว้กำลังใกล้จะเป็นจริง ไม่เป็นไม่ ไม่ไม่เป็นฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแล้วอะค่ะ ขอให้คุณฮึดสู้เท่านั้นอีกครั้งหนึ่งก็ กล่าวโดยสรุปก็คือ ไม่ว่าจะดูชีวิตด้านใดการงานการเงินความรัก ดีแน่นอนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เสริมในเรื่องของความรัก หากกำลังลุ้นใจ ดูใจกับใครกันอยู่เนี่ย มีโอกาสมีสมหวังนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยหมดกำลังใจถ้ามีคู่ และอยากรู้ว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่ของคุณไหมก็จะบอกว่าก็น่าจะใช่นะ แม้จะแบบว่า ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมีขึ้นมีลงมีทะเลาะกันมีดีกันนะคะแต่ก็ ปันจะบอกว่า มันมันเหมือนแบบทุกอย่างอะค่ะ The Wheel of Fortune คุณล่ะเขาคือมีความดื้อเหมือนกันแล้วมันเหมือนมีอุปสรรคอะพอเราเหนื่อยในเรื่องของการงานอะความรักเราก็ไปลงที่คนรักอะไรมันจะประมาณเนี้ยนะเอ่อแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีใครอะ ให้ใจเย็นๆคู่ของคุณอะเกิดแล้วนะแล้วก็อาจที่จะ รอปรากฏตัวให้คุณเห็นอยู่แต่ตัวคุณก็ต้องพาตัวเองออกไปในสถานที่ที่มีผู้คนบ้างนะคะเนื้อคู่เกิดแล้วนะแต่รอคุณอยู่ถ้าตอนนี้แบบสมมุติยังไม่มีใครจริงๆอ่ะ อ่ะมาดูไพ่ยานโลกอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ เวลาจะทำอะไร ขอให้มีสมาธิให้มากใน ในช่วง เดือนพฤษภาคมในช่วงที่แบบเหนื่อยๆหนักๆเนี่ย หมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันโกนจุดธูปห้าดอก น้ำ น้ำแดงขนมหวานหรือผลไม้ก็ได้ดอกไม้ ไหว้ท่านบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนคุณคอยแบบระแวงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจนแบบหรือแม้กระทั่งจะ ลงทุนทำอะไรเฮ้ยจะมีคนชอบไหมจะมีคนว่าไหมเอาอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราคิดว่าเราทำดีแล้วทำต่อไปนะคะ รวดเร็ว พรสวรรค์ถ้าเกิดว่า อ่าถอดจิตถ้าเกิดว่าคุณถามหาว่าเฮ้ยงานตรงนี้มันหนักมันเหนื่อยอ่ะ คุณอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเพิ่มเติมอ่ะขอให้เป็น งานที่คุณทำแล้วคุณมีพรสวรรค์ในการทำสิ่งนั้นอ่ะบางคนมีพรสวรรค์ในการอ่านไพ่บางคนมีพรสวรรค์ในการเขียนหนังสืออ่านนิยายเขียนอีบุ๊กอ่าบางคนมีพรสวรรค์ในการพูดการเจรจาอ่าลองขายของแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะอ่าแล้วก็มาดูไพ่พระพิฆเนศต่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไร กับชาวกรกฎในเดือน พฤษภาคมสองห้าหกห้า ขอไปนี้แล้วกัน Clear your mind เตรียมเตรียมสมองและจิตใจ เพื่อก้าวไกลไปข้างหน้า ไพ่พระพิฆเนศอยากที่จะบอกคุณว่าโอเค อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างที่รุมเร้าทำให้ต้องคิดมากเป็นเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้ด้วยหรือจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทั้งชีวิตส่วนตัวการทำงานแต่เป็น ช่วงที่กำลังหาทางออกที่ดีนะที่เหมาะสมเพื่อการก้าวไปข้างหน้าต่อไปดังนั้นใช้เวลาผ่อนคลายเช่นการนั่งสมาธิไปสถานที่ธรรมชาติพักผ่อนเพื่อปรับจิตใจหาความสงบและเมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดนะคะในเรื่องของโชคลาภเท่าที่พระพิฆเนศบอกเนี่ย ในเรื่องของการโชคลาภคุณอาจที่จะเจอช่องทางก็ได้หรือหนทางในการสร้างรายได้หรือหนทางในการ เฮ้ยการพัฒนาตัวเองดีขึ้นแบบนี้ก็ได้โชคลาภมันจะมีมาหลายรูปแบบนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินอะอย่างที่บอกไปอะ ตั้งแต่ไพ่ทาโร่แล้ว วางแผนการใช้เงินดีๆนะคะ ให้ให้จ่ายที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆก่อนนะแล้วก็ค่อยคิดถึงเรื่องอื่น ถ้าเกิดคุณคิดถึงในเรื่องของลงทุนขยายกิจการเนี่ย ต้องคิดให้รอบคอบอย่างที่ปันบอกบางทีอ่ะ ถ้าเกิดว่างานที่มาจากเป็นพรสวรรค์ของคุณจริงๆอ่ะจะลงทุนน้อยมากที่ลงทุนก็คือความรู้และความพยายามเท่านั้นเอง ถ้าในเรื่องของการงาน ใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานเนี่ย มันมันมีปัจจัยหลายอย่างให้ให้คิดให้มากอะนะ ให้ ไพ่พิฆเนศบอกว่าพิจารณาอย่างรอบคอบจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทุกๆอย่างสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้อะ เพราะว่าเอาจริงๆการเปลี่ยนงานมันมีเรื่องหลายเรื่องอะการย้ายที่อยู่การเดินทางนู่นนี่ตัดสินใจดีๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักด้วยคนโสดอาจจะอยู่ในอารมณ์กล้าๆกลัวๆเหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝน กำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเองว่าจะเปิดใจให้กับคนที่เข้า ที่กำลังเข้ามาในชีวิตดีไหม จะออกชีวิตที่เคยชินเพื่อเริ่มต้นกับความรักดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ขอให้แบบว่าบางครั้งอะค่ะเปิดใจแต่เราควรที่จะ รักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่นนะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหากัน ขอให้ใช้ทั้งมองมองปัญหาของทั้งสองฝ่ายเอามันมาอยู่ตรงกลางมองทั้งความรู้สึกของเขาความต้องการของเขาอย่ามองแต่ของเราฝ่ายเดียวนะอย่าเพิ่งรีบด่วนแบบ เฮ้ยบอกเลิกกันเออไม่ไหวแล้วเลิกกันเว้ยเราก็มาหาหมอดูไม่ได้ นะคะโอเคนะสำหรับชาวกรกฎขอให้ทุกคน มีแต่คำว่าความสุข จะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนึกคิดสิ่งใดขอให้สมหวังตามปรารถนานะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ